ในระยะ สองร้อย เมตรนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเสียงแบบ face to face เนี่ยมันน่าจะติดพอดี ถ้าไม่เชื่อดูนี่ครับ ผมอยู่ไกลขนาดนี้ครับ อ่า สองร้อย เมตรครับ RODE Wireless Micro นะครับ การรับสัญญาณไกลจริงๆนะครับ มากกว่าที่เขาเคลมเอาไว้อีกนะครับ
หากคุณคือครีเอเตอร์นักรีวิว หรือนักทำคอนเทนต์สายอาชีพนะครับ และกำลังมองหาไมโครโฟนไร้สายที่พกพาสะดวก แถมมีคุณภาพเสียงระดับโปร ผมขอแนะนำเจ้าตัวนี้ครับ RODE Wireless Micro ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไมโครโฟนไร้สายที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวกที่สำคัญพลังเสียงของเขาเกินตัวจริงๆนะครับ ดีไซน์ออกมาก็ดูน่ารักนะครับ ดูเก็บง่าย มีขนาดเล็กครับ ขึ้นชื่อยี่ห้อ RODE นะครับ มั่นใจได้อยู่แล้วครับ ในเรื่องของคุณภาพเสียง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องที่เขาให้มาเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้า RODE Wireless Micro ตัวนี้ครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าภายในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เรียกได้ว่าแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้นะครับจะเป็น for ยู เอส บี Type C นะครับตัวนี้นะครับสำหรับ Android แล้วก็ตัวที่เป็น iOS รุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็น Type C นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยของเขามี สอง แบบนะครับ ก็คือแบบที่เป็น Type C กับแบบที่เป็น Lightning ก็คือ iOS รุ่นเก่านะครับ ซึ่งผมก็จัดมาเหมือนกันแต่เป็นสีขาวนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำเดี๋ยวมาดูในกล่องว่ามีอะไรนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับนี่ก็จะมีตัวไมโครโฟนเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น windshield ตัวนี้นะครับ ตัวกันลมนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นสาย ยู เอส บี Type C ตัวนี้ เอาไว้ชาร์จนะครับ สายเนี้ยไม่ใช่สายสำหรับเชื่อมต่อหรืออะไรนะครับ ตัวนี้เป็นสายชาร์จนะ Type C นะครับ มีแค่แค่นี้นะครับ แล้วก็คู่มือ สอง ชิ้นนะครับ ส่วนภายในกล่องตัวนี้ก็นะครับ จะมีไมโครโฟน สอง ตัวนะครับ เป็นตัวส่ง สอง ตัวนะครับ นี่น่ารักเชียวนะครับ แล้วก็มีตัวรับ หนึ่ง ตัวนะครับ นี่ครับ ตัวรับ หนึ่ง ตัวมีโลโก้ RODE อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ วัสดุเขาค่อนข้างที่จะดูดีมากๆเลยนะครับ มันไม่กองแก๊งนะครับเนี่ย ไม่กองแก๊งนะครับ ระดับชื่อชั้น RODE นะครับ ไม่กองแก๊งอยู่แล้วนะครับ นี่ครับสี สีดำตัวนี้สีดำนะ วัสดุตรงข้างหน้าเนี่ยเหมือนจะคล้ายๆเป็นกระจกนะครับ คล้ายๆเหมือนจะเป็นกระจกนะ แล้วก็ไมโครโฟนจะอยู่ด้านบนนะครับ นี่จะมีไมโครโฟนอยู่ด้านบนนี่เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ด้านข้างนะด้านข้าง นี่ครับสองด้านเลยนะครับ มันจะทำให้การรับเสียงของเขาเนี่ยได้รอบทิศทางนะครับ แจ่มครับ ส่วนตัวสีขาวนะครับก็จะเป็นพอร์ต Lightning นะครับ ตัวเก่านี้เป็น Lightning เป็น iOS รุ่นเก่านะ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อตัวนี้ไปใช้กับ Lightning รุ่นเก่า แล้วอยากจะมาใช้กับ Type C นะครับ ก็ไปหาซื้อตัวหัวแปลงมาใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตัวสีขาวก็น่ารักนะ ตัวไมค์เขาจะเห็นชัดเลยเป็นสีเทาเห็นไหมครับ เนี่ย น้ำหนักไม่หนักเลยนะครับ เบามากๆครับ ประมาณ สิบสอง กรัมเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือแบบที่เป็นคลิปหนีบแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใช้งานง่ายครับ ยกออกมาเสร็จปุ๊บไม่ต้องเปิดเลยครับ มันก็จะ pairing กับตัวที่เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ เราต้องเสียบกับตัวโทรศัพท์เนี่ย หนีบกับปกเสื้อได้เลยนะครับ หรือจะใช้เป็นแม่เหล็กก็ได้ครับ นี่ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ นี่เป็นแม่เหล็กดูดแรงด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยฟังเสียงนะครับ เป็นแม่เหล็กแรงสูงนะ เนี่ยคือเอาตัวนี้ไว้ไว้ด้านในเสื้อนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไว้ด้านนอกเสื้อนะครับ จากนั้นก็ประกบกัน มันก็จะติดนะครับ ไม่หลุดง่ายแน่นอนครับ ตัวนี้แน่นมาก ผมลองใช้แล้วนะครับ ทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งอะไร ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีประกบคู่มากับตัว windshield ตัวนี้ครับ สีขาวนี่ครับ ถ้าเป็นสีขาวเป็นตัวรุ่นสีขาว ตัว windshield เขาก็จะเป็นสีขาวนะ นี่ แต่ถ้าเกิดเป็นสีดำเนี่ย ตัว windshield เขาก็จะเป็นสีดำเนี่ยครับ วิธีการใส่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เสียบด้านบนนะครับ มันจะเป็นเสียบด้านหลัง ด้านหลังของตัว windshield ตัวนี้ครับ ประกบเข้าไปอย่างนี้ครับ ทุกคนดูนะฮะ ก็เอาตัวไมค์ไมโครโฟนนะครับ ตัวที่เป็นด้านหน้าเนี่ย เอาเอาพูดง่ายๆเอาตัวที่เป็นคลิปเนี่ยไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้ครับ เอากดปุ๊บ แน่นเลยครับ ไม่มีทางหลุดเลยครับ อย่างนี้ไม่ต้องกลัวตัวตัวนี้ปลิวหายด้วยนะครับ จากนั้นก็ใช้งานได้เลยนะครับ มันใช้งานง่ายมากๆครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้เป็นแบบลักษณะ plug and play นะครับ ดึงออกจากกล่องปุ๊บเนี่ย เราดึงออกจากกล่องใช่ไหม เราก็เอาตัวนี้ไปเสียบกับโทรศัพท์ ตัวรับสัญญาณเนี่ยครับ ไปเสียบกับโทรศัพท์ พอเราเอาตัวนี้ออกมาปุ๊บมันเชื่อมต่อทันทีเลยนะครับ ดูจากสัญญาณไฟก็ได้ เดี๋ยวมันจะมีสัญญาณไฟอยู่ด้านข้าง เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูวิธีการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ ใช้งานง่ายมาก เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นหรือว่ามือใหม่ หรือคนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับไมโครโฟนนะครับ อยากได้ไมโครโฟนที่ใช้งานง่ายจริงๆ สะดวกจริงๆ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ มาถึงปุ๊บเสียบปั๊บใช้งานทันที แจ่มครับ นี่ครับ Rode Wireless Micro ตัวนิดเดียว เรามาดูในส่วนของคุณสมบัติและสเปคของเจ้าไมโครโฟนตัวนี้กันดีกว่านะครับ เริ่มที่ระบบไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Omnidirectional คือเป็นระบบไมโครโฟนแบบวงกลมครับ สามารถรับเสียงจากทุกด้านของตัวไมค์ทำให้มั่นใจได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะหันไปพูดทางไหนนะครับ หรือถือไมค์มุมใดก็ตาม เสียงที่ได้ก็ยังคงชัดเจนอยู่นะครับ และด้วยการรองรับความถี่นะครับ ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบ เฮิรตซ์ไปจนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์จึงสามารถจับรายละเอียดเสียงได้ครบทุกย่านเสียงนะครับ และการบันทึกไฟล์เสียงแบบ Sample Rate ที่ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ทับ ยี่สิบสี่ บิต ซึ่งเป็นมาตรฐานเสียงคุณภาพระดับโปรครับ ให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณภาพเสียงที่บันทึกจะมีมิติรายละเอียดและไดนามิกครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเอง เจ้า Rode Wireless Micro ตัวนี้นะครับ เป็นไมโครโฟนที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ นี่ครับ เป็นแบตเตอรี่ในตัว สามารถชาร์จงานใช้งานผ่านการชาร์จผ่านกล่องนะครับ ที่ตัวมันเองเนี่ยไม่มีไม่มีช่องชาร์จนะครับทุกคน ตัวเขาจะไม่มีช่องชาร์จนะครับ ไม่มีปุ่มเปิดด้วยนะครับนี่ครับเป็นเรียบๆนะครับ แบบสไตล์แบบมินิมอลเลยนะ ไม่มีปุ่มเปิด ไม่มีช่องชาร์จ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาชาร์จจะชาร์จผ่านตัวที่เป็นกล่องตัวนี้ นะครับ เป็นเคสเป็นกล่องตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับเขาบอกว่า หนึ่ง การชาร์จเนี่ยสำหรับรอบชาร์จเต็มของเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้ใช้งานได้ถึง เจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ โอ้โห แล้วสามารถนำกลับมาชาร์จในกล่องนี้ได้อีก สอง รอบครับ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าในการชาร์จเต็มทั้งกล่องทั้งตัวไมโครโฟน หนึ่ง ครั้งเนี่ยสามารถใช้งานได้นานถึง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับทุกคน ถือว่ายาวนานมากๆเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงถ่ายงานจบสบายๆนะ ไม่ต้องกลัวว่าแบตเตอรี่ไมโครโฟนจะหมดนะครับ ส่วนการชาร์จกลับนะครับ หากหมดแค่รอบเดียวก็ใช้เวลาเพียง สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากหมดทั้งเคสนะครับ ก็จะใช้เวลาชาร์จยาวนานขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับ ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเต็มนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ จะเชื่อมต่อผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C และพอร์ต Lightning ครับ รองรับทั้ง iOS นะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน iOS สิบสี่ ขึ้นไป และ Android ตั้งแต่เวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไปครับ เพียงแค่เสียบอุปกรณ์เข้ากับโทรศัพท์นะครับ ระบบก็จะตรวจจับอัตโนมัติ พร้อมใช้งานทันทีครับ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำงานอย่างรวดเร็วนะครับ และมีประสิทธิภาพสูงสุด มาต่อกันที่เรื่องคุณภาพเสียงนะครับ เจ้าตัวนี้มีค่าความเงียบของไมค์นะครับ ต่ำเพียง ยี่สิบเอ็ด เดซิเบล เท่านั้นเองนะครับ และอัตราส่วนสัญญาณต่อเสียงรบกวนหรือ เอส เอ็น อาร์ สูงถึง เจ็ดสิบสาม เดซิเบล ทำให้เสียงพูดจะเด่นชัดและคมกริบมากๆครับ มาพร้อมกับความสามารถในการรับแรงดันเสียงสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เดซิเบล ทำให้ไม่มีเสียงแตก แม้ในสภาวะแวดล้อมที่มีเสียงดังแบบฉับพลันนะครับ รวมถึงเทคโนโลยี Gain Assist นะครับ เขาก็จัดมาให้ในรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะเหมือนกับรุ่นพี่ในตระกูล Rode ต่างๆนะครับ ที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับ และควบคุม balance เสียงไม่ให้เพี้ยนไม่แตกนะครับ และที่สำคัญนะครับ เจ้าจิ๋วน้อยตัวนี้เขาเคลมว่าส่งสัญญาณได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยทีเดียวนะครับ ด้วยย่านความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ที่เสถียรและคุณภาพระดับสากลครับ ทำให้เจ้า RODE Wireless Micro ตัวนี้นะครับ จึงเหมาะกับงานภาคสนามหรือมือใหม่ที่ต้องการความสะดวกและคุณภาพดี ซึ่งผมได้เอาไป test มาให้ชมกันแล้วนะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวจะเป็นการทดสอบนะครับ เจ้าไมโครโฟน RODE Wireless Micro ตัวนี้นะครับ ในระยะที่เขาเคลมเอาไว้ในสเปคนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย เมตร แต่มันจะเป็นการ หนึ่งร้อย เมตรนี่คือ face to face นะครับ ถ้าเกิดหันหลังอย่างเงี้ย ผมคิดว่าในหนึ่งระยะ หนึ่งร้อย เมตร ไม่น่าจะได้ แต่ก็คงไม่มีใครเอาไมค์ไปติดข้างหลังถูกไหมครับ เวลาเราจะสื่อสารหรือว่าถ่ายคลิปเนี่ย มันก็ต้อง face to face แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าระยะ หนึ่งร้อย เมตร ไปทีละ step แล้วกันทีละ ห้าสิบ นะครับ แล้วผมจะลองหันหลังดูนะว่าเสียงสัญญาณมันจะยังชัดอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยที่ ห้าสิบ เมตรก่อนนะครับ ไป นี่นะครับเป็นระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็เสียงสัญญาณก็น่าจะยังชัดอยู่ปกติ แต่ถ้าเกิดผมลองหันหลังแบบนี้แหละครับ สัญญาณจะชัดไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะยังได้อยู่นะครับ เพราะเท่าที่ลองไปใช้งานมาแล้วเนี่ย การหันหลังหรือว่าในอยู่มีอะไรบดบังพวกนี้ในระยะ ห้าสิบ เมตรเนี่ยมันใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ไปครับ ไปดูว่า หนึ่งร้อย เมตร เสียงจะยังคงคมชัดอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ไปครับ อ่า อันนี้นะครับก็เป็นระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ เสียงสัญญาณที่ได้เป็นอย่างไรครับ หนึ่งร้อย เมตร ผมว่าเป็นปกติสำหรับไมค์ตรงนี้เลยนะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะ ตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อย เมตรจริงๆนะครับ พอดูจากแอปเนี่ย หนึ่งร้อยสิบ เมตรด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมลองหันหลังดู เป็นไงครับ เสียงที่ได้ก็ยังน่าจะยังคมชัดอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ กับการกับเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ RODE Wireless Micro ส่งสัญญาณระยะไกลได้ชัดเจนมากๆนะครับ เพราะว่าเขาใช้ความถี่ในย่าน สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เนี่ยเป็นเป็นย่านความถี่ที่ค่อนข้างมีความเสถียรมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองอีกระยะหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนได้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เป็นเสียงจากไมโครโฟน Wireless RODE Wireless Micro นะครับ ตัวนี้ในระยะ สองร้อย เมตรนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเสียงแบบ Face to Face เนี่ยมันน่าจะติดพอดี ถ้าไม่เชื่อดูนี่ครับ ผมอยู่ไกลขนาดนี้ครับ อ่า สองร้อย เมตรครับ RODE Wireless Micro นะครับ การรับสัญญาณไกลจริงๆนะครับ มากกว่าที่เขาเคลมเอาไว้อีกนะครับ เขาบอกว่า หนึ่งร้อย เมตรใช่ไหม แต่ผมทำได้ถึง สองร้อย เมตร เอามา test ทุกคนได้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เดินกลับมาแล้ว ระยะ สองร้อย เมตรเนี่ย ยังไงก็ไม่ขาดนะครับ ยังไงก็ไม่ขาด เดี๋ยวเดินคุยไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดหันหลังเนี่ย ผมว่ามันจะเริ่มหลุดตั้งแต่ระยะประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ แต่ถ้าระยะประมาณ ห้าสิบ เมตร ถึง หนึ่งร้อย เมตรเนี่ย หันหลังมันก็ยังติดอยู่นะครับ อันนี้ไม่ใช่เสียงอันนี้นะครับ เสียงลมไม่มีนะครับ อันนี้เสียงหอบผมเองนะ ปึ้ง นี่แหละครับไมโครโฟน RODE Wireless Micro นะครับ ระยะการส่งสัญญาณไกลถึง สองร้อย เมตรครับทุกคน มันสุดยอดมากๆ เหลือเชื่อมากๆนะครับ ไกลมากๆนะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงคงจะไม่มีใครใช้ไกลขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าผมมาทดสอบให้ดูแล้วกันว่าความสามารถของเขาเนี่ยส่งสัญญาณได้ไกลจริงๆนะครับ สองร้อย เมตร หนึ่งร้อย เมตรเนี่ยสบายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเอ่อสัญญาณหลุดหรือว่าสัญญาณหายเนี่ยอาจจะหายห่วงได้เลยนะครับ สัญญาณเขาแรงจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปลองเทสกันในสภาวะต่างๆอีกเพิ่มเติมนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปครับ อ่ะอันนี้ครับก็จะเป็นการทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราจะลองขี่บนรถแล้วก็เนี่ยครับติดโทรไมโครโฟน RODE Wireless Micro ไว้ที่คอเลยนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยจะดูว่าเสียงท่อเนี่ย แล้วก็เสียงลมเนี่ยจะถูกตัดออกไปบ้างหรือเปล่านะครับ พอถ้าเกิดว่าเป็นไมโครโฟนทั่วไปเนี่ยเสียงคงจะมาเต็มๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ไก่
อยู่บางขุนเทียน
บางขุนเทียนบางขุนเทียนตรงนี้เป็นจุดที่เราชอบมาเดินกัน ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออจำไม่ได้แล้วอะ
ทะเลกรุงเทพ
<laughs> นั่นแหละ
ขนาดมาวันธรรมดานะ คน
ก็ยังมีคนมาขี่จักรยาน
เออคนก็ยังมาขี่จักรยานกันนะ
แล้วนี่ไม่ใช่ตอนเย็นนะ
ใช่
เป็นตอนบ่าย
เออนี่เป็นวันธรรมดา อันนี้เป็นวันจันทร์หรือวันอังคารนะครับ ขนาดช่วงบ่ายสองเนี่ยยังมีคนมาแบบปั่นจักรยานกันเลยนะ แต่ว่าข้างในตอนนี้เขาปิดปรับปรุงนะครับ ใช่ไหม
ๆใช่
อืม
ทำสะพาน
ลองดูนะครับว่าเสียงที่ได้เป็นอย่างไร นะครับ กับ นี่ครับมีเสียงจิ้งหรีดด้วย
<laughs> มีนกมีจิ้งหรีดมีครบ
เออ โอเคนะ ลองดูนะครับ อันนี้นะครับทุกคนผมมาตลาดนะครับ ตอนนี้ จะมาลองทดสอบเสียงอีกลักษณะหนึ่งก็คือเสียงแบบ ที่สถานที่ที่มีเสียงเสียงดังนะครับ อย่างเช่นตลาดเนี่ยแน่นอนตลาดสดเนี่ยคือเสียงดังอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าไมค์ตัวเนี้ยมันจะ ทำงานออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเข้าไปดูตลาดกันไปครับ อ่ะในตลาดนะเสียงมันก็จะแบบอึมครึมอึมครึมหน่อย วันนี้ดูผักแล้วกัน เดี๋ยวไปดูลาบเป็ดด้วยลาบปลาดุกด้วยว่าเราอยากกินลาบปลาดุก เอาผักอะไรป่ะ เอาผักอะไรไหม มาดูสิ มาดู ไปดูลาบปลาดุกก่อนไป ดูนะครับไปเดินตามมานะ อ่าเดินตามมานะครับ อันนี้ก็ผมเดี๋ยวจะลองหันหลังดูด้วยนะครับ เสียงก็ค่อนข้างที่จะอึกกระทึกอยู่นะ เนี่ยครับ เสียงในตลาด มันเสียง ambient มันค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าเราพอเราใช้ไมค์ตัวนี้ผมคิดว่าเสียงมันน่าจะตัดไปพอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแจ่มครับ RODE Wireless Micro แจ๋วจริงๆ เนี่ยเสียงตลาดไม่ต้องห่วงเลยอึกกระทึกแน่นอน เสียงแบบรอบข้างแบบกระจายอะ มีทั้งเสียงดังเสียงนู่นนี้แต่ว่าเสียงเราเนี่ยเรามีไมค์ไงก็น่าจะชัดอยู่นะครับ ด้วยเทคโนโลยี Gain Assist ของเขาเนี่ยมันจะตัดเสียงรบกวนแล้วก็ตัดเสียงที่เป็นเสียงดังเกินนะครับ ช่วยปรับให้มัน balance น่ะ ออกมาก็จะประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ไมค์ตัวนี้ไปสัมภาษณ์งานหรือว่าไปสัมภาษณ์อะไรต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับแจ๋วมากครับ
นะครับหลังจากที่ไปทดสอบมาแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้มันสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ เราก็แค่เข้าไปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Rode Central นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการตั้งค่าในเรื่องของตัวส่งสัญญาณ แล้วก็ตัวรับสัญญาณนะครับ สามารถเสียบ คือเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปแอปไปไปดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับ ก็คือตัว Rode Central เนี่ยก็คือสามารถที่จะรองรับได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ แต่ในส่วนของ iOS เนี่ยจะได้เปรียบใน มากกว่า Android ก็คือจะมีตัวที่เป็นแอปอีกหนึ่งตัวที่เป็น Ecosystem ของ Rode เขานะครับ ซึ่งแอปตัวนั้นนะครับจะสามารถถ่ายไปด้วยนะครับ เป็นเป็นแอปที่สามารถถ่ายวิดีโอได้แล้วกัน แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าตัวเจ้าตัวไมค์ตัวนี้ไปพร้อมกันได้ด้วย แต่สำหรับ Android ไม่มีครับ โหลดไม่ได้ เดี๋ยวไปดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับ ว่าเราควรจะตั้งไอ้พวกนี้ยังไงนะครับ การตั้งค่าแอปเสริมของอของ ไมค์ Rode นะครับ ซึ่งเป็น Ecosystem ของ ไมค์ นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานง่ายมากๆครับ ทุกคนต้องไปดาวน์โหลดตัวตัวที่เป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า Rode ตัวนี้ก่อนนะครับ Rode Central ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียบตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวนี้เข้าไปที่ตูดตัวนี้ครับ มันก็จะเชื่อมต่อทันทีนะครับนะครับ จะมีไฟขึ้นเห็นไหมครับทุกคนอ่าปึ๊บ จะเข้ามาก็สามารถที่จะตั้งตั้งค่าเจ้าพวกนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นแอปตัวใหม่นะ พอเราดึงออกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาปรากฏบนแอปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มีตัวรับ สอง ตัว ตัวส่ง สอง ตัวนะครับ ตัวรับ หนึ่ง ตัว วิธีการตั้งค่านะครับ ก็คือถ้าเราจะตั้งค่าเจ้าตัวรับสัญญาณหรือว่าตัว อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย ก็จิ้มที่ตัวมันนะครับ จากนั้นนะครับจะมีให้เลือกตั้ง สอง อย่างก็คือ Audio กับ Device นะครับ ในส่วนของ Audio นะครับ ตัวนี้ก็คือจะทำแบบนี้ครับ สัญญาณเสียงนะครับที่รับเข้ามานะครับ จะแยกหรือว่าจะ merge ก็คือในกรณีนี้ก็คือถ้าเกิดว่าตั้งเป็น split นะครับ ตัวนี้มันจะแยกตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งขวา ข้อดีของมันก็คือถ้าเกิดว่าเรามีถ่ายทำสองคนใช่ไหมครับ แต่เสียงคนนึงอาจจะเบา อีกเสียงคนนึงอาจจะดัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแยกมาเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะมาปรับในโปรแกรมได้อีกทีหนึ่งว่าปรับให้มันเสียงดังขึ้นหรือให้มันเบาลง อันนี้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ่ายคนเดียวไม่สนใจไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรก็กดที่ merge ก็จะเป็นแบบ mono นะครับ จะมาเป็นแบบช่องเดียวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ และในส่วนของตัว Output Gain Mode ตัวนี้จะมีให้ตั้ง สาม ระดับนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาที่ไปถ่ายนอกสถานที่เนี่ย ผมจะใช้แค่ตัวตัวกลางเท่านั้นเองนะครับ มี low mid มี high นะครับ ก็ลองไปปรับเล่นกันดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวการตัดสัญญาณเสียงลดเสียงรบกวนอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว device ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะปรับได้ก็คือในเรื่องของตัวไฟตัวนี้นะครับ ว่าจะให้มันสว่างหรือจะให้มันเบาลง เห็นไหมครับ พอผมกดปุ๊บก็จะสว่าง กดปุ๊บจะเบาลง ถามว่ามีผลต่อการใช้งานไหม ไม่น่าจะมีนะครับ แต่ว่าในเรื่องของอาจจะแบบเพื่อไม่ให้รำคาญสายตาแบบนั้นดีกว่านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ หรือว่าตัวไมค์ที่ติดกับตัวเราเนี่ย ก็จะสามารถตั้งค่าได้เหมือนเหมือนกัน และมันสามารถที่จะมาดูเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ของตัวที่เป็นแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าในตัวของมันเนี่ย ตัวไมค์เนี่ยเขาไม่มีหน้าจอไม่มีอะไรบอกเลยนะครับ ไม่มีรูชาร์จไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือเราสามารถมาดูได้ก็คือถ้าอยากรู้ว่าไมค์เราเนี่ยมีแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ มาเลือกดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเข้าไปตั้งค่านะครับ ตั้งค่า Audio ก่อนนะครับสำหรับตัวตัวส่งสัญญาณ Audio นะครับอ่ะตัวนี้ครับก็คือ อ่าตัวตัวลดเสียงสัญญาณรบกวนนะครับ หรือว่าตัดเสียงรบกวนต่างๆพวกนี้ผมตั้งไว้ที่ High นะครับ สูงสุดเลยนะครับ ส่วนอ่าก็จะตั้งได้แค่นี้นะครับ เป็นเรื่องของการเป็นเรื่องของ Gain Assist ละกัน ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่อยากจะให้มันมีก็คือปิดไปนะครับ แต่ถ้าอยากเปิด Gain Assist ก็เปิดไปที่ High นะครับ ประมาณนี้ ลองไปตั้งค่าแล้วลองเล่นกันดูว่าค่าความแตกต่างอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เปิดไว้ดีกว่านะครับ เปิดไว้ดีกว่าไม่เปิดนะครับ ถ้าเกิดถ่ายอยู่ในสตูอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ แต่ว่าถ้าเปิดจะดีที่สุดนะครับ อย่างน้อยมันก็ไม่ทำให้งานเสียหายนะครับ ถ้าเราเกิดว่าถ่ายไปแล้วมันมีเสียงเข้ามารบกวนเสียงแทรกเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้เนาะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับเจ้า Rode Wireless Micro ตัวนี้นะครับ เสียงดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็เข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของ Rode นะครับ ส่วนราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ สามารถหาซื้อได้จากใต้วิดีโอนี้นะครับ จะมีลิงก์ตัวแทนจำหน่าย หรือว่าเข้าไปดูตามเว็บไซต์แอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซต่างๆนะครับ ก็อาจจะมีพวกโปรโมชั่น หรือว่าส่วนลดตามโค้ดตามเทศกาลต่างๆ ให้ได้ให้เลือกให้ได้เลือกซื้อกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปผมจะเอาสินค้าตัวไหนมารีวิวอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย